หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วเด้อแม่พอสนองคุณผู้ว่าจ้างศรัทธาเจ้าคู่สุคน
ค่อยๆจะลื่นเด้อ
เป็นพระคุณลื่นล้นได้มาคุณทาน ขอบพระคุณกรรมการ การจัดงานในวันนี้ต้อนรับดีสมกับเป็นบุญใหญ่ คณะเจ้าภาพเพิ่นได้เอาใจใส่คือดังพี่และน้องมาแล้วตั้งแต่นาน
ขอนำพาทุกทุกท่านเข้าสู่การแสดง นำผลงานคารวะยื่นสนองพระคุณท่าน มองเห็นความยิ่ง ใหญ่ แนวใดดีหาใส่พัฒนาต่อเนื่องบ่หยุดยังแต่ละปี คนใดผิดให้ซอยสี่เป็นแสงส่องในมองเห็น ถือว่าเป็นพระคุณคักมาซอยเติมเสริมไว้ บัด